สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สี่สิบเอ็ด ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบสี่ ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบห้า ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสคลำพูน Connect จำนวน สอง ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน